สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆคนสงสัยว่า เวลาที่แบบว่าออกหน้าเวทีหรือว่ามางานนำหมอลำจั่งซี้ฝุ่นมันจะเยอะมากเลย ทั้งฝุ่นทั้งควันยามหนาวนี่เขาเจ้าสิดังไฟผิงแม่นบ่ควันคือแบบโขมงโฉงเฉงเลย แล้วก็เอ่อควันของเอ่อบุหรี่นะคะ แต่ว่าที่ที่สำคัญเลยตอนนี้คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือแบบหนาแน่นมาก แล้วที่นี่อ่าคันเราใช้ชีวิตปกตินะเราก็สามารถใส่แมสใส่หยังได้บ่แต่ว่าอยู่บนเวทีเราแต่งหน้าแต่งตัวอย่างเงี้ย เราไม่สามารถใส่แมสเพื่อที่แบบว่า ป้องกันฝุ่นควันละอองหยังต่างๆได้แนนก็เลยไปหา <laughs> ไปหาอันอันนี้มา เขาบอกว่ามันมันช่วยกรองฝุ่น มันช่วยกรองฝุ่นได้ แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ปิดหน้าเราเหมือนแมสไง เนี่ย มันจะเป็นแบบจิ๋วๆอย่างนี้ มันไม่โฟกัสเนี่ย มันสามารถกรองฝุ่นพวกแบบ พี เอ็ม สองจุดห้าอย่างจั่งซี้ได้ยามยามอยู่หลังเวทีแม่นบ่หรือว่ายามขึ้นฮ้านจั่งซี้แนนก็สิเอามาใส่ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีแบบ มันจะมีชั้นกรองเป็น เป็นสีขาวๆคล้ายๆกับแบบ คล้ายๆ cotton คล้ายๆแบบว่ามันจะเป็นเหมือนแมสจั่งซี้แหมแต่ว่ามันจิ๋วๆเท่ารูจมูกเรา แล้วมันก็สิมีอันนี้แบบคาดคาดตรงนี้เข้าไว้ แล้วก็ใส่ ใส่แล้วก็ใส่ซ้ำได้นะ แล้วก็เอาไปแบบทำความสะอาดใช้แปรงขนอ่อนเอามา เอามาทำความสะอาดกับสบู่เหลวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เวลาใส่ก็เราก็ยัดเข้าไปเลย แนนใส่มาแบบสองปีแล้ว ไม่ใช่ว่าอันเดียวในสองปีนะหมายถึงว่า พอเราซักเอ่อเราใช้ไปสักพักเราทำความสะอาดไปเรื่อยๆใช่ไหมเหมือนเรารู้สึกว่าประสิทธิภาพมันน้อยลงจั่งซี้หรือหรือว่ามันสึกหรอจั่งซี้เราก็เปลี่ยนอันใหม่ ก็คือซื้อมาเปลี่ยนอยู่ตลอดใช้มาสองปีแล้ว แต่ว่ามันมันป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถามว่ามันก็อุ่นใจขึ้นไหมดีกว่าเราแบบปล่อยดังเราโล่งๆใช่ไหมก็จะใส่เข้าไปอย่างงี้ มันแทบไม่เห็นเลยนะ เนี่ย มันแทบมันมองไม่เห็นเลย แล้วก็ใส่เข้าไป เนี่ย มันก็จะเห็นเส้นตรงนี้นิดนึง ก็นิดเดียวแต่ว่ามันเป็นสีแบบ มันกลืนไปกับผิวเนี่ย เห็นบ่มันจะแบบนี้เลย ถามว่ามันเคืองไหมมันหายใจออกบ่หายใจออกพี่น้อง มันหายใจออก มันก็จะรู้สึกเหมือนแบบ มีอะไรข้างใน แต่ว่ามันไม่รู้สึกแบบคือจั่งเราเอามือไปอุดจมูกไว้จั่งซี้เดะ มันก็ยังหายใจได้ปกติ แล้วเวลาแบบคือใส่เบิดคืนสอดแจ้งแม่นบ่ยามมื้อเช้ามาถอดทำความสะอาดก็คือแบบ ด้านนอกนี่คือแบบเป็น มันดักฝุ่นใช่ไหม เป็นฝุ่นแบบดำปื้อเลย แต่ว่าด้านใน ด้านในก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง แสดงว่าประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นของมันก็ดีในระดับหนึ่ง มันก็ดีกว่าเราไม่ใส่เลยนะคะ ฝากถึงเอ่อ พี่ๆน้องๆพ่อแม่เอื้อยอ้ายลุงป้าอาอา ผู้ใดที่แบบว่าทำงานเหมือนแบบสายบันเทิง หรือว่าการแสดงหน้าเวทีอย่างเงี้ย คือเราไม่สามารถใส่แมสได้ อันเนี้ยน่าจะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่สามารถช่วยได้นะคะ มีมีหลาย มีมีมีขายแบบอยู่ในแอปแอปช้อปปิ้งต่างๆเลย พี่น้องเอาไป search เบิ่งเอา เพราะว่าแนนบ่ได้เอามาขายเด้ <laughs> พี่น้องไปหาซื้อเองเนี่ย อันเนี้ยน่าจะช่วยได้นะคะ อันเนี้ยก็มาบอกต่อเพราะว่าตัวเองก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่าในกรณีที่แบบฝุ่นมันหนาจริงๆ หรือแบบมันแบบเลี่ยงบ่ได้อีหลีก็อันเนี้ยมันก็น่าจะช่วยได้อยู่มั้ง <laughs> ช่วยได้อยู่แหละเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ เวลาลงจากเวทีมาก็อย่าลืมเอาอ่าทิชชู่แอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดมือทำความสะอาดมือเวลาเราแบบสัมผัสมือหน้าเวทีจั่งซี้ มันมันก็หลายคนเนาะเราก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน